Oh my god, oh my god. Um and โป๊ะโป๊ะมาก <laughs> ไว้เจอกันนะคะ
ลิซ่านะคะน่ารักเวอร์ค่ะ ชอบจังเลยนะคะท่าของเธอตอนกลัวหลุดสปอยค่ะ ไม่รู้ว่าเล่นเกมถามตอบอะไรนะคะ แต่ดูแล้วเนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆค่ะลิซ่าค่ะ เธอจะมาในรายการ Woody Show นะคะ ซึ่งก็จะออกอากาศนะหลังจากวันที่ปล่อยโซโล่ไปแล้วนะคะ หลังจากวันที่ สิบ กันยายนไปแล้วเนี่ยลิซ่าค่ะมีงานโปรโมทแบบยาวๆเลยนะคะ แล้วก็เมื่อคืนนี้ค่ะ หลังจากที่มีการปล่อย เอ็ม วี Teaser ไปนะลิซ่าเนี่ยก็ต้องบอกว่าทำลายสถิตินะคะหลายอย่างมากๆค่ะ อย่างเช่นนะคะหนึ่งล้านวิวเนี่ยก็ทำได้เร็วที่สุดนะคะ เพราะว่าใช้เวลาเพียงแค่ สิบแปด นาทีเท่านั้นค่ะ แล้วก็แตะทะลุ สอง ล้านวิวนะคะ ก็ภายในเพียงแค่ สี่สิบเก้า นาทีอีกด้วยนะคะ ซึ่งเรียกว่าแตกแตนแตกตื่นกันไปเลยนะคะ กับยอดวิวที่ไหลลื่นมากๆนะคะ ขนาดว่าโอ้โหกว่า เอ็ม วี Teaser จะออกมาเนี่ยก็ดึกแล้วนะคะซึ่งเธอค่ะก็มาในลุคลุคนี้นะคะ ชุดนี้ค่ะต้องบอกว่าจัดเต็มมากๆนะคะ เป็นชุดของ Giambattista Valli นะคะ Spring สองพันสิบเก้า ค่ะ เป็นชุดค่ะที่ใช้คอนเซปต์นะคะแบบหรูหราซับซ้อนแต่ก็ทันสมัยนะคะ ชอบตรง detail งานปักมากๆค่ะ พอเห็นชุดเต็มๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าอลังการงานสร้างจริงๆนะคะ เอาเป็นว่าค่ะมาคราวนี้ค่ะเธอมาเพื่อที่จะฟาดความปังแน่ๆนะคะ เหลืออีกแค่สองวันแล้วนะ ก็เรียกว่าตื่นเต้นกันมากๆเลยนะคะส่วนความเคลื่อนไหวอื่นๆค่ะของทั้งพี่ซูแล้วก็น้องแชงนะคะ ทั้งคู่เนี่ยต่างกันผัดเข้ามาอัปเดตนะเรื่องราวผ่านทาง weverse ด้วยค่ะ โดยโรเซ่ค่ะมีการพาเจ้าแฮงนะคะออกไปเดินเล่นค่ะ แล้วดูเหมือนว่านะคะขนของมันจะเปียกค่ะ เธอเลยมาโพสต์ภาพภาพนี้ให้ดูนะคะ แล้วก็มีการแซวเจ้าแฮงนะคะว่านี่คือแฮงนะคะตอนที่โดนฝนค่ะ แล้วก็ให้ดูสีหน้าของมันนะคะ ดูเหมือนว่ามันจะไม่ค่อยชอบใจสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็มีการหัวเราะนะคะ อีอีประมาณว่าเออมันก็ไม่ชอบน้ำเหมือนแมวเลยนะคะ โถเจ้าแฮงค่ะเปียกฝนนะคะ ก็เลยอารมณ์ไม่ดีนะคะ แต่ว่าเจ้าของนี่สิคะขำชอบใจใหญ่ค่ะ เธอค่ะดูมีความสุขมากๆนะคะ หลังจากที่รับเจ้าแฮงมานะ ก็เห็นเธอนะคะพาออกไปเดินเล่นเนี่ยอยู่บ่อยครั้งค่ะ และก็นอกจากจะแซวเจ้าแฮงแล้วนะคะ ก็มีแวะเข้าไปคอมเมนต์พี่ซูด้วยนะคะ บอกว่าพี่ซูค่ะสวยมากๆเลยนะคะ ซึ่งพี่ซูค่ะเธอก็มาอัปเดตนะคะ คลิปลงใน weverse ด้วยเหมือนกันค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ หลังจากที่เธอค่ะไปงาน Dior Lady Art มานะคะ เธอค่ะโพสต์คลิปไปแล้วก็พูดคุยกันกับ Blink ไปนะคะ อย่างเป็นกันเองค่ะ เธอตอบเร็วมากๆนะคะ จน Blink นี่แบบว่าตอบไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เธอค่ะยังบอกอีกด้วยนะคะว่าเอาจริงๆเนี่ยสามารถตอบได้เร็วกว่านี้อีกนะคะ แหมมีความขิงใส่ Blink อีกด้วยนะคะ แต่เธอก็เป็นคนที่พิมพ์เร็วจริงๆนั่นแหละค่ะเธอค่ะบอกว่าเมื่อวานนี้มีไปทานอาหารนะคะ มีกินกิมจิกับหมูนะคะ แล้วก็มีคนถามพี่ซูค่ะถึงเรื่องของเพลงของลิซ่านะ ว่าระหว่างนะคะ ลลิสานะกับมันนี่นะคะ เธอจะเลือกเพลงไหนนะ ซึ่งเธอค่ะก็บอกว่าเลือกไม่ได้นะ เพราะว่ามันก็เหมือนกับแขนซ้ายกับแขนขวานั่นแหละค่ะ คือดีงามทั้งคู่อะค่ะ พี่ซูก็น่ารักเนอะ มาทักทายบลิงตลอดเลยนะคะ ซึ่งบลิงบางคนค่ะก็บอกว่าก็ใช้ Google นะคะแปลแล้วก็พูดคุยกันกับเธอค่ะ เธอก็พยายามที่จะตอบคำถามทุกคนนะคะ ก็เป็นความเคลื่อนไหวนะต่างๆที่เกิดขึ้นนะ แอดก็เอามาเล่าคร่าวๆให้ฟังละกันค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า